สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุภสุคนครับเนาะ มื้อนี้กับวันพระ วันพระที่สามสิบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เด็กมีเซนก็คือน้องหกขวบเนาะครับท่านผู้ชม วันวันที่เอาวันที่ยี่สิบสี่วันพระวันพระก็มาแล้วน้องบอกให้มาวันที่ ให้มาสิบห้าค่ำเนาะครับเนาะ แอดก็มาแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่สามสิบวันพระ เพิ่นก็บ่ได้ให้ทายถ้ำเนาะครับเนาะเฮาก็เกี่ยวตัดตัวเลขมา อ่านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวนี้น้องกำลังตั้งโต๊ะ ทำพิธีขออยู่เนาะครับท่านผู้ชมเด็กหกขวบเนาะครับทำพิธีเฮ็ดเอง เฮ็ดเองสวดเองทำเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กับแม่เพิ่นบ่ให้ ทายเฮาก็บ่ทายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เฮาก็เอาแต่ตัวเลขมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอรับชมรับฟังเนาะครับเนาะท่านผู้ชมว่าน้องกี่ได้ตัวใดเนาะครับเนาะ กำลังตั้งโต๊ะทำพิธีอยู่หน้าบ้านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กำลังทำพิธีอยู่หน้าบ้าน เพิ่นบ่ให้ทายเฮาก็บ่ทายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าลุ้นถ้าฟังถ้ารับชมเนาะครับเนาะ งวดอันที่น้องให้อัน แปดสี่หนึ่งหันก็เป็นเลขถูกเด้อครับเด้อ อันนี้แอดเลี้ยวไปน้องตั้งโต๊ะอยู่หน้าบ้านย่าแม่จุดธูปอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเข้าไป เบิ่งเข้าไปส้มเข้าไปฟังนำกันเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเนาะครับท่านผู้ชมก็มาตามแล้วเนาะครับเนาะ วันนี้วันพระวันที่สามสิบเนาะครับเนาะมันก็ใกล้กับโค้งสุดท้ายเข้ามาแล้ว มื้อวันพระยี่สิบสี่แอดก็มาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องบอกให้มา สิบห้าค่ำค่อยมาเนาะครับท่านผู้ชมน้องบอกเลยขี่ให้น้องขี่ บอกตัวเลขบ่ครับ สิบห้าค่ำมาสั่น หกกับสามมั่วๆมันมั่วๆหมายความว่าไงล่ะเฮ้ยเพิ่นเพิ่นสิบังไว้บ่
สิบัง
เพิ่นบังไว้บ่ อืมถ่ายถ่ายให้พร้อม อันนี้เฮ็ดเองตั้งโต๊ะเองเลยบ่เฮ็ดเองเลยบ่เนี่ย
เองอันอันข้าวสารก็เอาเองน้ำก็เอาเอง
โอ้ข้าวสารก็กรอกเองน้ำก็กรอกเอง
แก้วก็เอาไม้ด้วยหั่น
อ๋อ
เออแก้วเก่าได้บ่เอาได้แก้วเก่าอืม
เฮ็ดเองหมดเลยแม่นบ่นี่ มันคือเฮ็ดเป็นนะ
เออว่านไปตลาดไปซื้ออันนั่น ไปซื้อดอกไม้
โอ้ดอกไม้ก็ไปไปซื้อดอกไม้พร้อม
อืม
อืมไปซื้อดอกไม้
พวงมาลัยไปซื้อมาสิคล้องคอเพิ่น
โอ้
สองพวง
ที่คล้องข้อปู่กับย่าเพิ่น
<coughs> พ่อกับย่า พ่อกับแม่ดิท่านพ่อท่านแม่
โอ้ท่านพ่อท่านแม่ติเป็นท่านพ่อท่านแม่ แต่ว่าหกว่าเป็นมั่วๆติ
หกหกกับสามเป็นมั่วๆ
โอ้มันสิเป็นหกสามหกสองบ่
ใช่แม่นเอ้อ
หกสามสอง
ก็นี่ละแต่ว่าลูกชายจริงๆนี่
แต่ว่า
ตั้งแต่ขึ้นเทิงเด้
ทั้งไทยกับทั้งแบบใด
เจ็ด
เป็นสองเป็นสาม
อันตะกี้มันเป็นแปดมันบ่
อืม
แปดหกเจ็ดนะแปดเจ็ดหกอ่าสามตัว
โอ้แปดหกเจ็ด
อันนี้อัน
เป็นหก
แจ้งไม่ได้สองแต่ว่าสามกับหกเป็นมั่วๆเนาะว่า
อืม เอาเดี๋ยวเราไปไปเบิ่งตัวน้องจุดเนาะ ถ่ายเอาตัวจุด
แต่ว่าแต่ถ้าอยากจุด ซุมอยู่นำกันก็บ่ถือ
คือเหมือนกันก็บ่ถือติ
อยู่ให้ได้
มาเอาเลขนำกัน
คือสิเครียดเนาะคือสิเครียดหลายเนาะ
ก็โอ้เครียดคักบ่ให้บอกบ่ให้เว้าเลย บ่คันบ่ให้ก็ ก็บ่ต้องเว้าเนาะ
ก็บ่ต้องบอก ก็เบิ่งงวดนี้เบิ่งก็เนาะยาย
อืมเบิ่งกัน
ว่ามันอันนั้น
อ่ะ การโอล่าเองเลยเนาะ ล่าล่าเอง
เด็กน้อยลางคนจะว่าสิมาเฮ็ดจั่งซี้บ่
อืม
อืมล่าก็ ล่าก็ล่าเองเฮ็ดก็เฮ็ดเอง
เด็กน้อยลางคนโอ้ยมันสิอยู่แต่สิเฮา
เนาะ
อืม ไปไปถามแม่ยาย
ไปตัดเอาเนาะอย่าลืมนี่แหล้ว สิเฮ็ด
ว่างว่างหนึ่งหันหกสองเนาะซื้อเนาะ
อืม
คนเอาอยู่ดากรถเพิ่นยายบอกมาให้จับงูคือสิเครียดหลายว่าให้บ่ถึง
โอ้มันก็ธรรมดาเนาะ
ไม่เขาหมุนอยู่คุณเว้ยจักสิออกตัวใด
อืม
อืม
อืมนี่เนาะครับท่านผู้ชมน้องก็ทำพิธีแล้วแล้วเนาะครับเนาะนั่นโต๊ะ ทำพิธีแล้วแล้วก็ล่าเองเฮ็ดเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เออโต๊ะ เห็นแต่โต๊ะเนาะครับเนาะ
เครียดหลายแท้เด้กาวัดอันพี่น้องกัน
อืม
มานี่เนาะ อันมาเว้าให้เถียงเถียงไปกับเรานะว่าเออเราว่าเป็นสองแม่นบ่
อืม
ก็เป็นสิเอ๊ะผู้ใดสอน ผู้นั้นผู้นี้ก็บอกแม่นบ่ เครียดหลายมายามใดมาบอกเบิ่งเลขเบิ่งหยังบ่ให้บ่ให้จักเที่ยพี่น้องกันได้ยังบ่ให้เครียด
อืม
โอ้แต่ว่าผู้อันแต่ว่าผู้เขียนให้เนาะผู้ถือหลายๆเนาะ
อืม
ผู้ถือหลายๆว่าสิให้บ่ให้เนาะ
ว่าสิให้ว่าสิโอนเงินมาให้ก็บ่ให้เนาะ
อืม
อืม
ว่าสิให้บ่ให้เครียดคักเนาะ
เครียดคักเรียนบ่บอก
ฟาดบอก
บอกเป็น
สั่งความไว้ว่าได้ตากับยายบอกติ
เห็นบ่เด็ก
ปัดจื้อได้เนาะ
เด็กน้อยแล้วคนคุบเอาแล้วได้เงิน
อืม
อืม
บ่เอาเด้
อ่ะอ่ะคือบ่เอาฮะ
เออเออไปเดิน
ฮะเอาเงินให้คือบ่เอา
คันคันคันบอกบ่ฟังคือบ่ให้คือบ่เอาคือบ่นี่เครียดคือบ่เอา
เออเอาเอาเอาไปเสียบ
เออเอาไปเทียบ
เพราะว่าเอาให้บ่เอาเด้ต้องไปเสียบ
อืม
เงินนั่น อันเงินที่เขาเจ้าอันอัน อันทำบุญนำนี่บ่ให้แม่ใช้เลยบ่ครับ
บ่ ไม่แต่อยากไปทาดไม่แต่อยากไปทำบุญสนอก
เอา อืมเอาไปทำบุญหมดเลย
อืมไม่แต่อยากเอาไปทำบุญบ่ให้แม่เอาคันแม่เอานักอิหยังก็เว้าไป ก็ฟักอยู่หันได้เงินก็ได้
อืมเงินก็ยังปักอยู่ที่เรือนติ
เออเฮียน
บ่ให้แม่ใช้เลยติ
แม่
อืม
คันแม่เอาไปใช้ก็ว่ายืม
โอ้ต้องว่ายืม
ว่ายืม
อืม
อย่าไปเล่นน้ำเด้
เออเออไปเอาไปเอา
เอ้าอันแม่นน้องคือรู้จักว่ามื้อนี้เป็นวันพระ
ก็รู้ กันรู้ว่าวันพระ
ก็รู้
อิหยัง
ก็ถ่ายอยู่
อืม
เบิ่งลายมือให้แม่บาดว่าสิบห้าคำจังให้ยายมาแหม
ถ่ายอยู่บ่ได้ถ่ายอยู่บ่ได้ถ่ายเอาหน้าแม่ ถ่ายเอาแต่เตียงแต่ขาพี่บ่ได้เอาหน้าบ่เป็นหยังดอกเนาะแม่เนาะ เอาแต่ขาซื่อ
เอาเครียดเครียดตัวเครียดหลายเออคนที่ทำบุญร้อยวันหางานนี่ล่ะ
อืม
อืม
ให้ยายมาเฮ็ดอันนี้ให้ ยายมาเฮ็ดของหวานให้ ได้อยู่ที่ค่ะ เฮ็ดบุญร้อยวันเลย
ที่รถบักขึ้นมาได้หนิก็ให้มันใส่น่ะ
ผู้ใดก็
ที่รถบักขึ้นมา
โอ้คือหัน
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเด็กหกขวบก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยทำพิธีขอเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ คือจุดธูปเนาะครับเนาะ งวดที่อัน แปดหนึ่งแปดหันก็จุดธูปเลขธูปเนาะครับท่านผู้ชมเลขธูปมันก็ เป็นอันแปดสี่หนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็น้องก็บอกว่าสิบแปดคำค่อยมาเนาะครับงวดมันออกสิบแปดก็เลยเนาะครับเนาะ บัดในงวดนี้วันที่ยี่สิบสี่แอดก็มาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ วันวันที่ยี่สิบสี่ก็มาน้องก็เลยบอกว่า สิบห้าคำค่อยมาเนาะครับท่านผู้ชม อันนี้แอดก็มาแล้วมื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเนาะครับเนาะวันที่สามสิบของวันพระใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นของวันพระ น้องก็ทำพิธีเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องทำพิธีจุดธูปขอเนาะครับเนาะจุดธูปขอกลางแจ้งเนาะครับเด้อ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนน้องเฮ็ดเองเด็กหกขวบเฮ็ดเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องจุดได้แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเลขธูปนี่ก็ เลขธูปมันสิเป็นนั่น หก หก สามสองเนาะครับเนาะ หกสามสองนะครับเด้อ วันนี้ตัดออกมามันก็เป็นหกสามสามสองหกสองเนาะครับเนาะ หกสาม สามสองหกสองนะครับเนาะ นี่แหละครับน้องทำวิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเป็นเลขธูปงวดสิบแปดกับเลขธูปเนาะครับเนาะ นี่เป็นวันพระ วันที่สามสิบโค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโค้งสุดท้ายแล้วไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ ขั้นตรงเลขในใจเฮาก็จัดแล้วเนาะครับเนาะ ส่วนตัวแอดนี่ก็มักคือหกสามเนาะครับเนาะ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม